ดีครับผมธนกิจเนื้อบำรุงครับ วันนี้มีแว่นใหม่มารีวิวครับ แว่นตัวนี้เป็นของลอเรนนะครับผลิตมาในโอกาสพิเศษ เป็น Limited Edition ผลิตมาให้เหมือนรูปแบบของโดนัท เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ลอเรนนั้นเขาขายโดนัทในสนามแข่ง และแบรนด์ของเขาชื่อ Jettson Donut เขาเลยเกิดความคิดที่อยากทำแว่นขายเป็นลายโดนัทเลยติดต่อบริษัท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้ผลิตแว่น ลายโดนัทเป็น Jettson Donut featuring กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยออกมาเป็นแว่นตัวนี้
อ่า
เขาผลิตทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ชิ้นทั่วโลกนำเข้ามาในเมืองไทย ห้า ชิ้น และอยู่ที่โชกุนหนึ่งชิ้น อีกสี่ชิ้น อยู่ที่ ใต้คลิปเลย จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากสะสมก็ลองไปหาติดต่อ ซื้อในใต้คลิปเลยนะ เลนส์แว่นนะครับ จะเป็นเลนส์กันแดดนะครับ ใส่แล้วสบายตามากครับ แล้วก็ มีลายร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นรูปเกล็ดน้ำตาล
โชว์โชว์เพื่อนหน่อยโชว์เพื่อนหน่อย
แล้วก็ฟองฟองฟองน้ำจะเป็น ส
ให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนีด้วย
สีชมพู สีดำและสีเทาครับ ให้อารมณ์เหมือนเรากินขนมหวาน อุ๊ย เลนจะเป็นสีม่วงครับ ข้างหลังสายเป็นตราของ Jettson Donut นะครับแล้วก็ ข้างข้างบนตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าเจสัน และร้อยเปอร์เซ็นต์จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ เปลือกของของมันจะสีออกครีมครีม แล้วก็จะมีร้อยเปอร์เซ็นต์แปะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ต่อไปผมจะไปรีวิวแว่นอีกอีกอันหนึ่งที่อยู่มาในแพ็คนะครับ ในแว่นอันที่สองนะนะครับ ก็จะมีถุงใส่แว่นเหมือนอันอันแรกเลยนะครับ ก็แว่นอันที่สองมีความพิเศษอีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้างหลังจะเป็น ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟองน้ำซับเหงื่อนะ นะคะ เป็นสีดำกับสีเทา แล้วก็ ข้างบนแว่นจะมีเจสเจสันรอเล่นเหมือนอันแรกครับ จะมีคำว่าเจสันเป็นดาวของเขานะครับ แต่แต่อันนี้จะเป็นสีม่วง แล้วก็ตรงสายด้านด้านข้างจะมีคำคำว่าเจสนะครับ ข้างๆสายนะครับ ที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขศูนย์จะเป็นโดนัทนะครับ แล้วก็ จะเป็นคำว่าเจ็ต นะครับ อุ้ย
เป็นรอยไหมครับ
ไม่เหลือครับ แต่ตกแล้วเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมารีวิวกันต่อนะครับ ตรง จมูกนี้นะครับ จะเป็นสีทองเรืองแสงนะครับ แล้วก็ตรงที่ใส่ tear off นะครับ จะจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนมาใหม่ครับ ตอนตอนแรกเป็นพลาพลาสติกแบบปกติ ตอนนี้จะเป็นพลาสพลาสติกสีดำและต่อไปก็คือสีเลนนะครับ สีเลนจะออกฟ้าฟ้า เดี๋ยวผมจะเอาให้กล้องดู ถ้าจะให้ผมเลือกหนึ่งหนึ่งอันแล้วครับ ผมจะเลือกเป็น อืม คิดไม่ออกเลย ผมผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ไม่ก็ก็แล้วแต่เขาเขาไม่ได้ขายแยกครับเขาเขาขายมาสองอันครับ นอกจากไปซื้อมาแล้วแบ่งกับเพื่อนคนคนละครึ่งเรื่องว่าแว่นสองตัวนี้เป็นยังไง คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่เหมือนเหมือนที่ทุกคนดูไว้ โอ้ย อย่าอย่าบอกผมนะครับจะบอกนะ